เออผักเพิ่นครับบางเนี่ยอันนี้คือจะเอาไปขายบ่เอ้ย
ค่ะจะเอาไปขาย
หัวเท่าไหร่นี่จังดี
มันเป็นรุ่นค่ะ
อันจังไหนอันนี้รุ่นเท่าไหร่จังไหน
ซ้ำนี่นี่สิบห้าบาท
ใส่สิบห้าบาทนี่สิบห้าบาทอืมอันนี้เจ้าคืองามเดี๋ยวจะใส่สูตรปุ๋ยใส่
นี่สิบห้าบาท ปุ๋ยสูตรสิบห้า
เอาคือจังผักสลัดนี่เจ้าใส่จังไหนปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยสิบห้า
ปุ๋ยสูตรสิบห้านี่ใส่ห้องพื้นพร้อมแล้วก็เอาปุ๋ยคอกใส่
ครับ เออ
ปุ๋ยอัน ปุ๋ยอันปุ๋ยอินทรีย์คู่ดินก็ใส่น้ำคุกคุกคุก
อ๋ออ๋อมีปุ๋ยอินทรีย์น้ำ
ค่ะ
<coughs> มันก็งามเนาะผักเนาะอืม
ขุดแปลงตากแดดไว้กับปูนขาวห้อยซะก่อน
บ่ เบิ่งแปลงผักเพิ่นครับเบิ่งเนี่ยพูด ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนและก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาชมแปลงผักครับเอ้ยตุ๊กตาเพิ่นบ่อยากเปิดเผยไปนะเอ้ย ผักเจ้ามีปลูกผักยังไง
มีสลัด
สลัดอืม
สลัดม่วง
ครับ
สลัดแก้ว สลัดธรรมดา
โอ
กับ้ต้นหอมซี่หอม
พูดอะ งามคักผักเจ้านะ
กับถั่วผู้
ปลูก
หมักน้ำปลูกย่างละเล็กละน้อยค่ะ
เออผักน้ำก็มี
ค่ะน้ำหมักน้ำ
อืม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 ก็คือปลูกกันยกแปลงขึ้นมาเจ้าก็ปลูกผักเจ้าคืองามเจ้าใส่สูตรปุ๋ยใส่
ปุ๋ยสูตรสิบห้า
เอาคือจังผักสลัดนี่เจ้าใส่จังไหนปลูกปุ๋ยปลูกสิบห้า
ปุ๋ยสูตรสิบห้านี่ใส่ห้องพื้นพร้อมแล้วก็เอาปุ๋ยคอกใส่
ครับ เออ
ปุ๋ยอัน ปุ๋ยอันปุ๋ยอินทรีย์คู่ดินก็ใส่น้ำคุกคุกคุก
อ๋ออ๋อมีปุ๋ยอินทรีย์น้ำ <coughs> มันก็งามเนาะผักเนาะอืม
ค่ะ ขุดแปลงตากแดดไว้กับปูนขาวห้อยซะก่อน
บ่ เบิ่งแปลงผักเพิ่นครับเบิ่งเนี่ยพูดอันนี้คือผักอย่างนี้
สลัดแก้ว
เอ้ยเจ้าปลูกกันหัวจังที่เขาเจ้าไปขายจังไหน
เอาไปขายเป็นหัว
ขายเป็นหัว
หัวใหญ่ หัวใหญ่เส้าหา
อ๋อหัวใหญ่เศร้าหา
ก็เป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นค่ะคาดเป็นรุ่นเอา
อ๋ออันนี้อีหยังนี่
อันนี้สะระแหน่หอม
นั่นโอ้ข่าวทาไปปลูกยากบ่สะระแหน่นี่
อันยามฝนนี่เฮ็ดยากยามนี่บ่เฮ็ดบ่ยากปานใดไคแหน่จักหน่อย
บ่ยามหนาว อ๋ออันนี้ก็อันนี้ก็เป็นคือกัน
สลัดแก้ว
อืมผักชี
อันนั้นซี่ลาว
โอ้เอาเจ้ายางน้ำกลมมาเอามาเบิ่งพี่แป๊บนึงผักชีเราปลูกบานซื้อมาเม็ดพันธุ์มาบานบ่
บ่ของเจ้าของเก็บไว้เอง
เป็นสายพันธุ์เก็บไว้เอง
นั่นดิสายพันธุ์เก็บไว้เอง
คือจังผักชีจังซี่เขาเขา
เออผักซี่ก็เก็บผักกาดก็เก็บกาดขาวกาดสอยคือเก็บพันธุ์ไว้เองเบิด
บ่ พูดอ่ะสวนเพิ่นน่ะงามงามครับเบิ่งแนวโอ้ยผักหอมปลูกยากบ่หอมยังเอ้ย
อันนี้หอมแบง
หอมแบง
ยามนี่มันเฮ็ดง่ายอยู่ดอก
บ่ยามยามหนาวนี่เฮ็ดไงแต่ว่ายามยามฝนนี่จะ
เฮ็ดง่าย ยามฝนนี่เฮ็ดยากเฮ็ดบ่ได้ยามฝนนี่สิปลูกหอมลำปางตัวนั้น
หอมลำปางบ่
ตัวนั้นเป็นเกณฑ์อันตัวนั้นคือไว้เอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์มันนะ
อ๋อเป็นหอมลำปาง โอ
บ่ปลูกไว้หลาย
้ อืมอืมอืมนี่อันขึ้นข้างดิ
มีเท่านี้ล่ะ อันนี้ข้างบางน้ำ
โอ้บักน้ำงามแต่ขายจังได๋บักน้ำไปแล้วเขาขาย
สองหน่วยมันเป็นติดหน้าเจ้าของ
เอาทั้งหลังเป็นหยังซั่น
อันทั้งหลังนั่นเป็นสวนบักข้าวโพด
ของเจ้าบ่
เออ
โอ้ยใจยางส้มเอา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 อันนี้คือ ขึ้นชาย
ขึ้นทราย
ปาดผักสวนผักเราไหม
อันนั้นตัวผู้
อืมอืมอืมตัวผู้
สวนบักข้าวโพดลงไปใต้
บ่
ปลูกสามโล
โอ้ อืมอืมใช่อันนี้นี่ข้าวโพดนี่ข้าวโพดปลูกหลายปานใดคืองามแต่
สามกิโลยาวหนาเด้อ
นี่นี่เก็บเก็บเก็บผลผลผลิตแล้ว
เก็บแล้วแล้วอือเก็บแล้วขายลำให้เพิ่น
บ่อ๋อขายลำเก็บเบิดแล้วเป็นบ่นี่
อืม ลอกนี่เก็บแล้วแล้วลอกนั้นยังพันแล้ว
โอ
เฮ็ดเป็นลอกเป็น้ลอกไป
เอา เพิ่นจะไปยังนี่
เพิ่นเอาไปให้งัวฟาร์มนม
อ๋อฟาร์มนมโอ้
ฟาร์มนมมันฟาร์มนม วี ไอ พีรีสอร์ท
เอาแล้วก็ มิสเตอร์เทงโอ้สุดยอด hello hello โอ้เพิ่นขยันด้วยเนาะเอ้ยเออ
อืม เพิ่นมาแต่เช้า
สุดยอดบ่โอ้คักคักนี่คือคือเขาขายจังไหนเวลาเขาขายต้นพันธุ์อันนี้
ขายต้นนี่ขายเพิ่นสองพันสามกิโลเนี่ยเอาน้ำเพิ่นสองพัน
นี่ เหมาเลย
เหมาเลยเหมาไปเลย
โอ้สวนงามเพิ่นอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอืม นี่ผัก อันนี้เอาไว้จะเฮ็ดเมล็ดพันธุ์
เอออันนี้คือใบไม่เฮ็ดเมล็ดพันธุ์
อีหยังเอ้ยนี่เนี่ย
อันนี้ผักกาดซอยตัวนั้นเป็นผักกาดขาว
อ๋อ นี่จะเอาไปเอาเม็ดพันธุ์มันมานี่
เออเม็ดพันธุ์
อันนี้เด้สันนี่นี่นี่ อันนี้แพงบ่
อันนี้อันนี้เลขโอ๊กของสอนแดง ปลูกยากนี่แพงแพงในหน่อย
แพงบ่ เอาแล้วเจ้าขายจังไหนเวลาขายนี่
เอาไปขายนี่ต้นใหญ่สิบบาทต้นน้อยนี่สามต้นเศร้า
บ่สายพันธุ์เขาเอิ้นซื้อซื้อว่าจังไหนก็
เลดโอ๊ก
Red Oak
เออ
อืม
สลัดเลดโอ๊ก
เป็นสลัด Red Oak อันนี้เป็นผักยังนี่
สลัดแก้ว
สลัดแก้วแป้ง
สุม่วนนี่แหละนี่
โอ้
แปะเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเอา
เออเข้าท่าเว้ย
มันจังสิเอาท่าน
คุณอ่ะพักเพื่อน
อันนี้ก็เป็นสลัดธรรมดา
อืมปลูกแบบบ้านๆเฮา
หอมป้อม ฮะ
ปลูกแบบบ้านๆเฮา
เออปลูกแบบบ้านๆนี่
สูตรเสมออย่างเดียว
สูตรเสมอไม่ได้ใส่สูตรสิบห้า
เอาเอ้ยผมถามเรื่องการยกแปลงเจ้าเฮ็ดแปลงเจ้าใส่อหย่างในแต่เริ่มต้นนี่
เริ่มต้นกับคุดแปลงไปนี่
เออขุดแปลง
กับปูนขาว ปูนขาววาน
ปูนขาววาน
เออปูนขาววาน
เป็นหยังคือจังเอาปูนขาวใส่
มันปลูกอยู่ตลอดเด้
อ๋อ เขาปลูกอยู่ตลอดเขาก็เลยต้อง
เออปลูกอยู่ตลอดต้องขา
ต้องฆ่าเชื้อ
เออ
อืมต้องฆ่าเชื้อแบบนี้นี่โอ้ แล้วก็มาเฮ็ดแปลงสิ
เออเฮ็ดแปลงแบบนั้น
แล้วก็เอาบงสิบ่
เออ
เจ้าสิใส่อหยังเนี่ยนี่
อันนี้สิว่านหอมป้อมต่อเฮ็ดเฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเอา
ห้วย เบิดปีนบ่เจ้าขายนี่ เจ้าปลูกเบิดปีบ่
เบิดปี เบิดปี
อยู่เราสวนหลังบ้านนี่เบิดปี
เออ
โอ้
แต่ว่ายามฝนมันอยากเฮ็ดยากในจังน้อย
บ่อันนี้นี่หอมยังนี่
อันนี้หอมลำหอมแบง
หอมแบง
หอมลำปางมีหมองเดียวนั่นที่ไว้อภันนั่นเท่านั้นมีเท่านั้น
บ่ บ่ หอมแบงนี่คือเขาราคาดีบ่เอ่ยช่วงนี้
ก็เฮาไปขายถือกระแพงขายซ้ำเก่ากำละสิบ
แสดงว่าเคียงเจ้าอยู่ในตลาด
อยู่ในตลาด
เอออยู่ในพัง
ขายบ่เบิดในตลาดออกมานั่งโตลุง
เอาคือโอ้โอ้ผมแสดงว่าเจ้าเห็นข่อยอยู่เรื่อยอันนี้อีหยังเส้นบักเขือเทศ
บักเขือเครือ
บักเขือเครือมันคือคักแท้ มันมันโดดไปนี่
มันตายเบิดแล้วมันตายเบิดแล้ว
มันมันโดดแล้วบ่นี่
โดนแล้วปลูกตั้งแต่เดือน
อ๋อ
ปลูกตั้งแต่เดือนปลายเดือนกันยา
เออ
ช่วงโลละแพงมันหันมันหันบ่ได้หลายปานใด
บ่ บ่อืม
อยากให้มาเป็นมาคำว่าเป็น
อืมนี่คือแนวทางการมื้อนึงเอื้อยขายได้ได้เงินดีบ่ต่อต่อมื้อ
ก็พอได้อยู่ก็พอได้ใช้อยู่
วันละเท่าไหร่ วันวันละเท่าไหร่
ตามเอาตามสุดเนาะ
เออ
ห้าร้อยเอาตามสุด
นาน เอามามาทางนี้จังน้ำผมจังบึดแบบผมจิพ่อแล้วผมบ่กวดเจ้าแล้วพอดีอันมาเห็นบรรยากาศครับเพิ่นปลูกผักงามๆเพิ่นปลูกผักงามแล้วก็เนี่ยเห็นบรรยากาศบ้านบ้านเฮา ก็เลยโอ้อยากถ่ายให้เห็นบรรยากาศบ่ได้เปิดเผยไปนะแต่ว่าเอื้อยเราก็เว้าให้ความรู้อยู่เอื้อยพูดถึงการปลูกผักเฮานี่ เจ้ามีความคิดจังไดกับการปลูกผักกันที่เฮาเฮ็ดทุกมื้อนี่ พออยู่พอกินบ่หรือว่าจังได
เออก็พ่ออยากพ่อกินแล้วเนาะได้กินได้กินได้ย้อนอันนี้ละนี่เฮ็ดมีแต่เฮ็ดอันนี้ไปเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอย่างอื่นบ่เป็น
อืมอืม แม่นบ่ เออเฮ็ดแต่ผักอย่างเดียว
เพราะว่าพ่อแม่พาเฮ็ดจังซี่
อืมอืมอืม
พ่อลุงแม่ป้า
น่ะ
เพิ่นเป็นต้นแบบพ่อใหญ่อูเป็นต้นแบบ
บ่ เป็นต้นแบบ
พาลูกพาหลานเฮ็ด
มาปลูกจังซี่
มาปลูกจังซี่
ก็เฮ็ดจังซี่ก็ได้อยู่กินกับอันนี้
อยู่กินกับอันนี้
ปลูก
พ่ออยากพ่อกินน่ะแม่ว่าลืมตาอ้าปากได้เว้าง่ายๆเลยอืม
แน่ สุดยอดสุดยอด มื้อละสี่ห้าร้อยย้อนปลูกผัก
เออ ย้อนปลูกผักนี่
นั่นเดี๋ยวแนวทางเป็นแนววิธีการ อันเจ้าตามความคิดเจ้าในในเกษตรกรที่เจ้าปลูกผักอยู่ตอนนี้ ยังคนไทยเขาเกษตรกรเริ่มต้นปลูกเนี่ยเขาที่เริ่มต้นปลูกเนี่ยเขาเขาต้องจับจังไดก่อนแต่เริ่มต้นเขาต้องเรียนรู้อย่างไร
เรียนรู้หลายเติบได้มีใจมักบ่
เออ
มีใจมักการเกษตรบ่คันใจเจ้าบ่มักเจ้าก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าเออ
แม่นบ่เออเออเออเป็นจังซั่นเนาะ
เฮาก็ต้องรู้จักตลาด
ครับ
รู้จักตลาดก็มารู้จักปลูก
หนึ่ง อืมตลาดแล้วก็การปลูก
เออให้รู้ตลาดเลย
พืชแต่ละชนิด
เออ
ว่าให้น้ำจังไดจังได
เออ เออ
คือยังผักสลัดผักกาดห่อจังซี่ก็สิต้องเบิ่งอีกว่าเฮาสิปลูกจังได
เออ ต้องเบิ่งอีกเออ
เอาเอาเอาสุดยอดขอบคุณหลายๆเอื้อตุ๊กตา
ไปตามฤดูมัน อืมอืม
มื้อนี้บ่กวนเพิ่นเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นเพิ่นเก็บผักครับสุดยอดครับครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดเนี่ยครับมาชมบรรยากาศดีๆสุดยอดเลยครับ เออผักเพิ่นครับบางเนี่ยอันนี้คือจะเอาไปขายบ่เอ้ย
ค่ะจะไปขาย
หัวเท่าไหร่นี่จังดี
มันเป็นรุ่นค่ะ
อันจังไหนอันนี้รุ่นเท่าไหร่จังไหน
ซ้ำนี่นี่สิบห้าบาท
ใส่สิบห้าบาทนี่สิบห้าบาทอืม
นี่สิบห้าบาท
อันนี้หัว
หัว หัวน้อยนี่สี่สิบบาท
นี่หัวน้อยนี่สิบบาท
มันสิเป็นหัวใหญ่หัวใหญ่น่ะคือเศร้าเศร้าหา
โอ้อืมอืมอืม
มันสิเป็นรุ่นเป็นรุ่นอยู่ไปเที่ยวไปล่างเขาก็ไปคัดเป็นเกรดออก
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ เนี่ยครับวันนี้มาชมบรรยากาศผักอันนั้นผักยังได้หุ่นล่างอยู่นั่นนะ
ถั่วผู้
ตัวผู้ก็อยู่ในสวนสิบบาทได้หลายปานใด
ค่ะ สิบบาทเฮ็ดสิบสามหมาก
โอ้สิบสามหมากโหไม่ธรรมดาตัวนี้ เออเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเนี่ยงามงามสุดยอดครับขอบคุณหลายๆเอ้ยขอบคุณหลายๆสุดยอดครับครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ
อืมอืมอืม
เราชมบรรยากาศการปลูกผักแบบบ้านๆเราเนี่ยครับ มีรายได้ประจำมั่นคงสุดยอดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับสุดยอด